พรรคสร้างอนาคตไทยนำโดยนายอุตตมสาวนายนหัวหน้าพรรคนายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์เลขาธิการพรรคและนายสันติเกรนันท์ รองหัวหน้าพรรคและประธานกรรมการนโยบายได้ร่วมแถลงข่าวกรณีร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะเข้าพิจารณาในสภาผู้แทนราษฎรระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมถึง สอง มิถุนายนนี้ โดยได้ชี้จุดบกพร่องของร่างดังกล่าวที่จะส่งผลกระทบต่อการบริหารจัดการประเทศอย่างร้ายแรง นายอุตตมะกล่าวว่าพรรคสร้างอนาคตไทยได้ติดตามการจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยความเป็นห่วงมาโดยตลอดและพบว่ารายละเอียดในร่างดังกล่าวไม่สอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบันอีกทั้งยังไม่ส่งผลดีต่อการฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศอีกด้วย พรรคสร้างอนาคตไทยได้ส่งสัญญาณให้ทุกภาคส่วนร่วมกันพิจารณาการจัดสรรงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อย่างละเอียดรอบคอบ เพื่อประโยชน์ในการแก้ไขปัญหาและวางแผนฟื้นฟูเศรษฐกิจอย่างมีประสิทธิภาพมาโดยตลอดเช่นเดียวกับวันนี้ที่เราต้องการชี้ให้เห็นว่าร่างดังกล่าวไม่มีความเหมาะสมอย่างไรเพื่อให้ทุกฝ่ายได้นำไปเป็นแนวทางในการพิจารณาเพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชนและประเทศต่อไปด้านนายสันติกล่าวว่ารายละเอียดร่างงบประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบหก ซึ่งมีวงเงินทั้งสิ้น สามจุดหนึ่งแปดห้า ล้านล้านบาทมีข้อสังเกตที่ชี้ให้เห็นถึงความไม่เหมาะสมแปดประการประกอบด้วยโดยการจัดทำงบประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบหก ใช้สมมุติฐานที่คลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงในปัจจุบันเช่นการประมาณการเพื่อจัดเก็บรายได้เพื่อนำมาใช้จ่ายในวงเงินงบประมาณที่ตั้งไว้อาจไม่เป็นไปตามที่คาดโดยจากตัวเลขการจัดเก็บรายได้ที่ผ่านมารัฐบาลไม่เคยจะเก็บรายได้ ได้ตามเป้าหมายตัวอย่างปี สองพันห้าร้อยสิบหก ตั้งเป้า สองล้านแปดแสนหกหมื่นสี่พันห้าร้อยหกสิบสอง ล้านบาทเก็บได้ สองล้านสามแสนแปดหมื่นแปดพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาทปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ตั้งเป้า สองล้านแปดแสนสองหมื่นเก้าพันสองร้อยยี่สิบแปด ล้านบาทเก็บได้ สองล้านสามแสนเจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาท ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ตั้งเป้า หนึ่งล้านเก้าหมื่นห้าพันเก้าสิบสอง ล้านบาทเก็บได้ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาท นอกจากนี้การวางแผนงบประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบหก ยังใช้ฐานตัวเลขทางเศรษฐกิจที่ล้าสมัยมาประกอบด้วย เช่นการคาดการณ์เติบโตทางเศรษฐกิจใช้ตัวเลขร้อยละ สามจุดห้า ถึง สี่จุดห้า และ สามจุดสอง ถึง สี่จุดสอง แต่ล่าสุดหน่วยงานสภาพัฒน์คาดการณ์เศรษฐกิจปรับลงมาอยู่ที่ สองจุดห้า ถึง สามจุดห้า เท่านั้น อีกทั้งตัวเลขอัตราเงินเฟ้อก็ไม่เป็นปัจจุบัน กล่าวคือใช้ตัวเลขการขยายตัวที่ หนึ่งจุดห้า ถึง สองจุดห้า และ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งจุดห้า ทั้งที่สถานการณ์จริงวันนี้การขยายตัวของเงินเฟ้อขยับขึ้นตั้งแต่เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็น สองจุดหนึ่งเจ็ด ตามด้วย สามจุดสองสาม ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และ ห้าจุดสองแปด ในไตรมาสแรกของปี